ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางการเล่นทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มนะครับทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็เริ่มไปที่คู่แรกครับสำหรับทางพีวีเอลเฟนครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางลิเวอร์พูลครับแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลเขาผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็การันตีแบบชิวๆแล้วแต่ในเรื่องของสถิติที่เคยเจอกันมา head to head ชัดเจนว่าทางลิเวอร์พูลดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับตั้งแต่เจอกันมากับทางพีวีเอลเฟนเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ให้กับทีมอย่างทางพีวีเลยนะผมโดยการที่ชนะไปถึง 5 เกมครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่ากับว่าในเรื่องของ head to head ครับลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแน่นอนว่าฟอร์มของทีมเจ้าบ้านเองนะผมถามว่าดูแย่ไหมในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยเขาแพ้เป็นแค่เกมเดียวครับแพ้ให้กับทีมอย่างโชเล่ครับแต่ที่เหลือเนี่ยเขาชนะไป 2 เกมครับเสมอไป 2 เกมและเกมในบ้านอย่างเดียวถามว่าดูมีความโดดเด่นไหมโดดเด่นมากๆครับในการแข่งขันมา 20 เกมหลังสุดเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยสำหรับเกมในบ้านครับโดยการที่เสมอไป 5 เกมครับและที่เหลือชนะทั้งหมดครับกับการกับทีมเยือนอย่างทางลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดูโดดเด่นมากครับจากการที่เขาไม่ชนะทีมอย่างนอตติงแฮมมานะผมก็มีทีมเดียวที่เขาไม่ชนะนะครับผมแล้วก็ไปพ่ายกับสเปอร์ในศึกบอลถ้วยแต่ 5 เกมหลังสุดมาเนี่ยเขาก็ชนะไปถึง 4 เกมเสมอเพียงแค่เกมเดียวนั่นเองนะครับนัดล่าสุดก็ชนะอิปสวิชทาวน์มาได้นะครับผมด้วยสกอร์ 4-1 เลยหรือจะเป็นการที่ชนะลิวครับด้วยสกอร์ 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่วันนี้ครับในการส่งขุมกำลังลงไปแข่งขันเนี่ยแน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะส่งเด็กลงอย่างแน่นอนครับในเรื่องของตัวจริงก็อาจจะลงสักประมาณ 50% ครับเพราะว่าเขาการันตีเข้ารอบไปแล้วแต่ในเรื่องของระบบในเรื่องของรูปแบบแผนเรารู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับแต่แน่นอนครับว่าในเรื่องกระแสครับเป็นทีมเจ้าบ้านครับที่เปิดมาบังคับชนะ1ประตูครับแต่ผมมองว่าวันนี้น่าจะเป็น feel ประมาณเปิดเกมแรกกันแหละในเรื่องของตัวเด็กลิเวอร์พูลเองในเรื่องของระบบแผนเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเขารูปแบบแผนเขาดีนะครับผมตอนนี้ผมมองว่าน่าจะมีสกอร์เกิน3ประตูแน่นอนครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางสูงคู่ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นทางแบรสต์ครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมแน่นอนว่าทีมอย่างแบรสเองฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดูโดดเด่นมากๆครับแข่งขันมา5เกมเนี่ยชนะได้ถึง4เกมแพ้เป็นแค่เกมเดียวครับแพ้ทีมอย่างชัคตาร์โดเนตครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละแต่ในลีกเนี่ยเขาเก่งมากๆเลยเนาะแต่ว่าถ้ามองกับการเอาทีมอย่างมาดริดแล้วโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่ามาดริดโคตรเก่งครับต้องบอกว่าเป็นทีมเต็งแชมป์ได้อย่างชัดเจนเลยเพราะว่าตอนนี้ครับประธานเป้ครับดูแบบว่าโอ้โหพามาดริดติดปีกเลยครับเพราะว่าฟอร์มเขาเรียกว่าคืนฟอร์มกลับมาแล้วเนี่ยแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากเล่นเข้ากับจูดเบลลิงแฮมได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ถามว่าดูโดดเด่นไหม3เกมหลังสุดมาเขาก็ชนะทุกเกมเลยนะครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปตบบาเยิร์นมิวนิกได้ครับด้วยสกอร์ 3-0 ครับก็มาตรฐานดีอยู่แล้วและเมื่อไหร่ที่มันเป็นบอลยูโรปเรารู้อยู่แล้วว่ามาดริดมันก็ใส่สุดใส่เต็มตลอดครับชอบโชว์ชอบ act ครับแต่ผมก็มั่นใจว่ามาดริดวันนี้น่าจะบุกไปก็ชนะได้แบบชิวๆครับกระแสเนี่ยเปิดมา2ประตูครับผมก็ยังมั่นใจว่ามาดริดจะทำได้แน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มไปทางราชันชุดขาวแล้วมาดริดอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนทางคลับบรูชนะครับผมแน่นอนครับว่า Head to Head แมนซิตี้ดีกว่าชัดเจนครับเจอกันมา 2 ครั้งแมนซิชนะ 2 ครั้งเลยและชนะด้วยสกอร์รวมกันเนี่ย9-2ครับโอ้โหต้องบอกว่า Head to Head คนละเรื่องเลยนะครับและแมนซิตี้ครับนัดล่าสุดก็เรียกความมั่นใจมานะครับผมโดยการที่ชนะเชลซีมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับแล้วก็ส่งตัวเด็กลงด้วยนะครับผมคือตัวใหม่ที่เขาซื้อมา 2 ตัวนั่นเองนะครับแต่กับแข่งกับทีมเยือนนะครับผมกับทางคลับบรูซเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ฟอร์มดูโดดเด่นมากๆครับแข่งขันมา 20 เกมหลังสุดมาไม่แพ้ใครเลยเลยครับแล้วก็เกมไปเยือนที่เขาแพ้ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือการที่บุกไปเยือนทางเอซีมิลานครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเท่ากับว่าในเรื่องของมาตรฐานเกมไปเยือนเวลาเจอทีมใหญ่ๆแล้วก็ไปเยือนบ้านเขาเนี่ยก็มักจะไปไม่รอดเหมือนกันนะครับผมในบอลยุโรปเองนะครับผมเราเข้าใจว่าทีมอย่างคลับบรูซในเรื่องประสบการณ์มันก็ไม่ได้ดูแย่แต่ถ้าเปรียบเทียบกับแมนซิตี้แล้วที่นัดล่าสุดเขาก็ไม่ได้ส่งตัวเต็มลงขนาดนั้นนะครับผมที่การที่เจอเชลซีเนี่ยแล้วก็มาลุยศึกในวันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าในเรื่องของ line up ในเรื่องของความพร้อมแมนซิตี้เองก็ดูดีมากๆครับค่าหลักๆแล้วผมก็มีนาธานอาเก้ครับมีทางรูเบดิอาร์แล้วก็โรดี้เนาะแล้วก็แนวรุกก็เชลมิโลกูที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือมันพร้อมหมดโอ้โหต้องบอกว่าขุมกำลังแนวรุกชัดเจนว่าแมนซิตี้มาพร้อมเลยแล้ววันนี้กระแสเปิดมาแมนซิตี้ครับบังคับชนะถึง2ประตูเพื่อเสมอตัวแน่นอนว่ากระแสเปิดมาแรงแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างแมนซิตี้ครับก็ยังมั่นใจว่าจะชนะได้ เสมอไป3เกมครับและแพ้ไป1เกมครับโดยรวมก็ยังมีฟอร์มที่ดูจืดจางมากๆครับแต่เกมในบ้านดูมีความโดดเด่นครับในบ้านแข่งขันมา8เกมหลังสุดก็ชนะไปถึง5เกมครับเสมอไป3เกมนั่นเองนะครับกับการกับทีมเยือนอย่างทางเบนฟิก้าครับแข่งขันมา5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป2ครับเสมอไป1แพ้ไป2แต่2นัดหลังสุดแพ้ทั้ง2นัดครับโดยการที่แพ้บาร์เซโลนาครับแล้วก็บุกไปเยือนคาซาเปียก็แพ้มาก็โดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างยูเว่มีฟอร์มที่มันดูดีกว่าสำหรับเรื่องเกมในบ้านเนาะและเป็นบอลยุโรปด้วยนะครับผมถามว่าในเรื่องของตัวนักเตะในเรื่องของคุณภาพทีมเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ายูเว่ดูมีมาตรฐานดีกว่าแต่เรื่อง head to head ครับเบนฟิก้ามันดูคมกว่าครับและเรื่องกระแสที่มันเปิดมาทางยูเว่ครับขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับก็ยังมั่นใจว่าในเรื่องของ head to head อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องแหละในเรื่องของการแก้เกมครับเพราะว่ายูเว่ไม่ชอบทีมที่ขึ้นเกมในจุด space half มากสักเท่าไหร่ครับแล้วก็วันนี้ทางเบนฟิก้าก็น่าจะเป็นเล่นในรูปแบบเดิมแหละต้องรอดูว่ายูเว่จะแก้เกมได้มากแค่ไหนแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ยูเว่จะเอาอยู่อย่างแน่นอนครับการที่เขาเล่นในบ้านยังไงก็ต้องชนะให้แฟนบอลดีใจซะหน่อยแหละนะครับผมในการเล่นในบ้านตัวเองนัดนี้ขอเลือกเชียร์ทางยูเวนตุสได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่ครับตัวแรกครับเลือกเชียร์ไปที่ทางสูงคู่ลิเวอร์พูลครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ที่ทางเรอัลมาดริดครับตัวที่3ครับแมนซิตี้นั่นเองนะครับตัวสุดท้ายครับเลือกเชียร์ทางยูเวนตุสนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ